สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมวันนี้มาในแง่ของสายอุปกรณ์ดนตรีหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วในคนที่ทำด้านเหมือนพอดแคสต์วิทยุนะครับ หรือจะเป็นแบบคนที่เขาไลฟ์สดนะครับสตรีมมิ่งเกมเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันก็คือเจ้า Audio Interface นะครับ แน่นอนว่าอุปกรณ์สิ่งนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะเราอาจจะเรียกติดปากว่า Sound card ก็ได้นะครับ Audio Interface เนี่ยโดยที่เราเห็นโดยพื้นฐานทั่วไปด้วยสายตาปกตินะเราจะมองเห็นมันจะมี สอง แบบใหญ่ๆก็คือ แบบที่มันเป็นกล่องอ่ะอ่ามันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยจะมีหลายหน้าตานะครับ อาจจะมีแบบเสียบได้ช่องเดียว สอง ช่องนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบ สี่ ช่อง หรืออาจจะ แปด ช่องเลยนะครับ ก็จะมีแบบแล้วแต่ว่าจะมี knob ให้หมุนด้านหน้าหรือหมุนด้านบนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนี่ก็จะเป็นเหมือนหน้าตา Mixer ครับ ใครถ้านึก Mixer แบบ Mixer ก็คือแบบเหมือนเป็นแผงกระดานอันนึงแล้วก็มี knob ให้หมุนมีลูกบิดมี fader อะไรให้ปรับเยอะๆครับเหมือนที่เราเห็นตามเวทีแม้แต่งานวัดยังมีเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วที่เราจะให้นึกภาพออกคือ Mixer จะเอาไว้ในงานแบบเหมือนเป็นภาคขยาย ขยายเสียงนะครับนะอาจจะมีการเสียบไมค์ตัวนู้นตัวนี้เข้ามานิดๆน้อยๆนะครับแล้วก็ output ไปเป็นภาคขยายลำโพง พี เอ ปกตินะครับแต่จริงๆแล้ว Mixer แบบนั้นเนี่ยก็จะมี บางรุ่นที่สามารถส่งออกเป็น ยู เอส บี ได้นะครับซึ่งส่งเสียงออกไปเป็น ยู เอส บี ไปบันทึกในคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้แหละเป็นน่าสนใจก็คือว่า เราจะพูดถึงว่าถ้าเราจะเอาทำงานด้านเพลงเป็นหลักนะผมย้ำว่าเป็นเพลงเป็นหลักนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ สอง แบบนี้เราจะเลือกอันไหนดีเพราะว่า ถ้า ในตัวของ Audio Interface แบบที่มันเป็นกล่องเนี่ยมันมีความน่าสนใจเรารู้ว่ามันดีอยู่แล้วเรารู้ว่ามันทำมาเพื่อ ไว้ทำเพลงแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้าเราซื้อ Channel เยอะมันก็สามารถอัดเสียงเครื่องดนตรีได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันมากขึ้นแต่แน่นอนครับว่าถ้าเป็นลักษณะ Audio Interface แบบเป็นกล่องเนี่ยเราจะเห็นว่ายิ่ง Channel เยอะเนี่ยจากสองไปสี่จากสี่ไปแปดเนี่ย มันจะเหมือนกับราคาค่อนข้างกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดพอพอสมควรเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันสมมติว่าในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท คุณอาจจะหันไปมอง Mixer ที่มี Audio Interface built in ข้างในนะครับก็คือสามารถส่งออก ยู เอส บี ได้เนี่ยคุณจะเห็นว่า มันจะค่อนข้างได้ Channel เยอะ สามารถเสียบได้อะประมาณสักหก Channel หรือแปด Channel อย่างเงี้ยแม้แต่แบรนด์อย่างเช่นเหมือน Yamaha นะครับแบรนด์อย่าง Mackie ที่เป็นแบรนด์ดังเนี่ยก็ สามารถซื้อได้ราคาที่ไม่แพงมากแล้วสามารถได้ Channel มากกว่าสองอ่ะอ่ามันจะถ้าเทียบกับไอ้ Audio Interface ที่เป็นกล่องเนี่ยอันนี้บางทีได้แค่สอง Channel ด้วยซ้ำบางยี่ห้อนะ แล้วถามว่าเอ้ยงั้นแสดงว่า Mixer น่าสนใจกว่าสิเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้ไอ้ความเข้าใจผิดตรงนี้แหละซึ่งผมเคยเป็นมาก่อนผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าคุณจะเลือกใช้คุณต้องเลือกดีๆเพราะมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร อ่ะแต่ก่อนที่จะพูดถึงสองแบบนั้นเนี่ย ให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่ามันจะมี Mixer ยู เอส บี แบบหนึ่งซึ่งเราจะไม่พูดถึงพวกนั้นนะครับมันจะเป็นแบบ Mixer ที่สามารถอ่ะมีแบบอัดเสียงในตัว programming ทุกอย่างในตัวมีหน้าจอให้ดูแบบ แอล ซี ดี ชัดเจน สามารถปรับแยกเป็นเหมือนกับอัดเสียงเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องนึงได้เลย กับพวกที่สามารถแบบเป็นเมตา Mixer แหละเข้ามาหลาย channel สามารถปรับ gain ปรับอะไรได้ก่อนปรับ อี คิว ได้ก่อนเลย แล้วก็สามารถอัดเข้าคอมแบบแยก track ได้จะกี่ track ก็ได้ถ้า Mixer มี สิบ รูก็สามารถไปอัดในคอมแยก track ได้ สิบ track พวกนั้นเราจะไม่นับนะเหมือนพวก Zoom อะไรนะ Zoom แอล สิบสอง หรือว่าแบบยี่ห้อเหมือนแบบ ผมจำชื่อไม่ได้ตัวทีคือพวกนั้นจะโอเคมันแพงส่วนใหญ่มันจะแพงเราจะพูดถึงอุปกรณ์อัดเสียงอาจจะไม่เกิน หมื่น อ่าคราวนี้เรามาดูตัวเลือกสองแบบกัน แน่นอนครับถ้าคุณอยากอัดเสียงเพลงแล้วก็ไม่อยากจะงงคุณก็ซื้อแบบพวก Audio Interface แบบที่ผมบอกคือที่มันเป็นลักษณะเป็นกล่องนะครับถ้าไม่อยากจ่ายแพงก็จะได้ประมาณสอง Channel นะครับนะหรือถ้าเป็นแบรนด์ดีๆสอง Channel อาจจะเกือบหมื่นเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าอาจจะแบรนด์ถูกหน่อยหรืออาจจะเป็นเหมือนแบรนด์ที่เหมือนแบรนด์จีนที่มาตีตลาดบ้านเราเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณสักสี่ Channel หรืออะไรอย่างนี้นะอืมอาจจะอัดกีตาร์ได้สองแล้วก็มีช่องแบบเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบไมค์อย่างเงี้ยหรือจะเป็นแบบสองรูแต่ว่าสามารถเสียบ combo ได้ก็เลือกเสียบเอาก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วก็บางรุ่นอาจจะไม่มี Phantom Power หรือว่าตัวกระแสไฟที่ให้ไฟเลี้ยงไมโครโฟนอย่างคอนเดนเซอร์ก็ต้องดูดีๆด้วยแต่แน่นอนครับพวกนี้ถ้าเราซื้อใน rate ที่ไม่เกิน หมื่น เนี่ยคุณจะ หาได้ ได้เยอะแต่ Channel อาจจะไม่เยอะช่องเสียบอาจจะไม่ได้เยอะคือคุณจะเป็นถ้าคุณเป็นพวกมือกลองแล้วอยากอัดกลองจริงๆอัดกลองอะคูสติกด้วยไมค์กลอง ประมาณแปดตัวหรือสิบตัวหรือมากกว่านั้นเนี่ยคุณก็ต้องซื้อ Audio Interface ที่มันเป็นกล่องแบบเป็นแผงยาวหลายๆรูแน่นอนนะครับ แต่คราวนี้ ถ้าในฝั่งของ Mixer เนี่ยดูว่ามันเหมือนจะโอ้โหราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ยหรือเกือบหมื่นคุณสามารถได้บางรุ่นบางแบรนด์ที่แบบว่ามี Channel เยอะเลยนะแปด Channel ก็ยังจะพอหาได้นะแล้วแถมเป็น ยู เอส บี อัดเข้าคอมพิวเตอร์ได้ด้วยคราวนี้ไอ้แบบนั้นมันน่าสนใจจริงหรือเปล่า ผมจะบอกว่ามันมีความน่าสนใจจริงถ้าคุณให้ความสำคัญกับการที่ เอาเสียงเข้ามา ไม่ใช่แค่เสียงกลองนะสมมติคุณจะเอากีตาร์เข้ามาสองตัวเอาเบสเข้ามาตัวนึงเสียงร้องอะไรด้วยไมค์อย่างเงี้ยแล้วคุณก็มาทำการ balance หน้างานเลยเพื่อเน้นการขยายเสียงออกไปให้คนฟังได้ฟัง การบันทึกเสียงเป็นแค่เหมือนงานรองก็คืออาจจะแบบบันทึกภาพรวมเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เพื่อเอาไว้ฟังอีกทีหนึ่ง แน่นอนว่าเสียงที่คุณได้ก็จะเป็นลักษณะของการเหมือนเล่นสดคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตอาจจะทำแบบนั้นถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่มากนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการอัดเสียงแบบที่ไม่ว่าคุณจะมีกี่ channel เช่นคุณมีสิบหก channel เลย กลองไปสักแปดสักสิบละกีตาร์สองเบสหนึ่งนักร้องคอรัสอีกสองเครื่องเป่าอะไรเงี้ย คุณเข้ามาเลยครับสิบหก track ในแต่ละ track เนี่ยคุณสามารถแยก mix ได้เลยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับการ อี คิว ได้เลย ปรับทุ้งกลางแหลมได้ปรับคอมเพรสเซอร์ได้ปรับ gain ความดังได้ นะครับ และบาง Mixer เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหมดก็คือสามารถใส่เอฟเฟกต์เสียงสะท้อนเสียง Echo นะครับเสียงแปลกๆ modulation ต่างๆ flanger ก็ยังสามารถใส่ได้เลย คุณก็สามารถใส่และส่งเข้าไปในตาม channel ต่างๆ ได้หมดเลย mix ได้หมดเลย สามารถ balance ความดังเบาของแต่ละชิ้นได้แยกอิสระ แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะอัดเข้าคอมพิวเตอร์ เช่นอัดเข้าซอฟต์แวร์ทำเพลงอะไรก็ตามแต่นะครับ มันจะไปโชว์ให้อัดได้แค่สอง channel เป็นสอง channel ซ้ายขวา คล้ายๆกับที่คุณ output ต่อสาย output ไปต่อออกลำโพง พี เอ กระจายเสียงใหญ่ๆอะซ้ายขวา ซึ่งแน่นอนว่าพอมันได้แค่สอง channel เนี่ย คุณอาจจะเอาไปใส่เอฟเฟกต์บ้างนิดหน่อยก็คืออาจจะไปใส่พวก limiter ใส่ compress อีกนิดนึงอะไรเงี้ยใส่อะไรก็ตามที่มันสามารถอาจจะดันเสียงให้ดีขึ้นนิดหน่อยแต่แน่นอนว่าคุณไม่สามารถแยกอิสระได้เอายกตัวอย่างมือกลอง คุณถ้าคุณซีเรียสการอัดกลองคุณอยากแยกฉาบแยกแฉแยก snare แยกทอมแยกกระเดื่อง มันจะทำไม่ได้อย่างละเอียดนะครับแน่นอนว่าถ้าจะให้มัน mix แล้วออกมาดีเหมือนกับเพลง Official ที่เราฟังใน YouTube หรือเงี้ยหรือว่าพวกพวกแอปฟังเพลงต่างมันจะไม่ได้แบบนั้นแน่นอน คุณก็จะได้ feeling เหมือนคุณเล่นสดมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด ถ้าอยากจะแยกชิ้น เหมือนคุณเป็นมือกลองยกตัวอย่างมือกลองนี่จะเห็นภาพมากที่สุด ถ้าคุณอยากจะอัดแยกชิ้น และต้องการจะ mix จริงจัง อยากให้แฉข้างบนเบาหน่อย อยากให้ room overhead ต่างๆ มันมันมันไม่มันแบบเบานิดนึง อยากจะเพิ่ม snare อยากลดกระเดื่อง อยากจะมีแบบเสียงแทรกข้างเสียงแทรก snare ข้างใต้ อยากจะมีเสียงทอมแต่ละใบที่แยกแล้วก็มีการ pan ซ้ายขวาอย่างจริงจังเนี่ย คุณจะต้องไปซื้อ sound card ที่เป็นกล่อง และถ้าคุณใช้เยอะใช้ไมค์เยอะ คุณก็ต้องซื้อ sound card ที่รูเสียบเยอะๆ และแน่นอนครับ ราคาคงไม่ได้อยู่ในหมื่นหนึ่งแล้ว อาจจะแตะสองหมื่นหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่แบรนด์นะครับ ก็ต้องไปดูกันเอง ซึ่งก็ก็มีเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดโอเค คุณบอกว่าไม่ซีเรียสก็คือส่วนใหญ่แล้วเน้นเล่นสดนะครับ เน้นเล่นสด เน้นแบบว่าเล่นสนุกสนุกอะคืออัดเสียงกลองเอาไมค์จับกลองทุกใบจริงจังแหละตีในบ้านด้วย แต่ว่าก็คือแค่อยากจะฟังภาพรวมเฉย ก็แค่ต้องการอัดเข้าไปใส่ในโปรแกรม แล้วก็ export มาเป็นสตูดิโอปกติฟังเฉยๆไม่ได้อะไร อาจจะใส่เอฟเฟกต์เติม reverb สะท้อนกองกองนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างนั้นได้ อย่างนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี่คือเป็นหนึ่งในการเลือกนะครับ เพราะว่าสมมุติว่า <coughs> ผมเคยเข้าใจผิดว่าเออนะเดี๋ยวเราอยากจะซื้อแบบเป็นเหมือน Mixer ไว้เลยแล้วอัดเสียงได้ด้วยดีกว่านะ จะได้แบบเผื่อว่าได้หลายๆ channel ได้สามารถต่อไปอาจจะมีสตูดิโอเล็กๆขึ้นมา เราสามารถอัดกลองอะไรเข้ามาได้แต่จริงๆแล้วผมเข้าใจผิดนะครับ ยกเว้นนะครับยกเว้นว่าโอเค อยากได้หน้าตาแบบ Mixer นะครับคุณก็ต้องไปซื้อพวกอุปกรณ์ที่ผมบอกอย่างเช่นตัวอย่างเอาแบรนด์อย่าง Zoom เอ็ม สิบสอง อันนั้นอาจจะเป็นหน้าตา Mixer แยก Channel เลย สามารถปรับ อี คิว ปรับอะไรได้ก่อนเลยนะครับ เป็นเหมือน pre อี คิว pre compressor ปรับ gain ปรับอะไรแยกอิสระใส่เอฟเฟกต์ก่อนได้ด้วยซ้ำนะครับ balance ได้ก่อนด้วยซ้ำ แล้วเวลามันไปโชว์ในโปรแกรมทำเพลงเนี่ย เราสามารถคลิกสร้าง track ได้ตามจำนวนรูเสียบของของตัว Mixer เลยนะครับ แต่แน่นอนก็ถ้าเพื่อนพวกนั้นราคาก็คงจะไม่ถูกนะ แต่ก็ลองไปลองดูนะครับนะเผื่อใครอยากจะได้แบบลักษณะแบบอยากได้ solution แบบอย่างนั้น ก็ต้องไปหาแบบนั้น แต่ก็ต้องยอมจ่ายเพิ่มนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะพอช่วยอธิบายใครหรือว่าช่วยไขข้อข้องใจใครได้บ้าง ผมเคยเข้าใจผิดก็เลยอยากมาแชร์เผื่อคุณกำลังจะแบบต้องกำเงินก้อนหนึ่งอ่ะอยากจะใช้ยาวๆ ให้ระวังและคิดดีๆนะครับโอเคนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่ามีเพื่อนๆที่กำลังหาของแบบคุณกำลังสนใจเรื่องเดียวกับคุณอย่าลืมกดแชร์ให้เขาได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับทำเพลงกัน